นี่คือบรรยากาศของปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะคะ เราก็ <laughs> เราก็กำลัง <laughs> เชฟ เชฟหมอ เชฟหมอหลานะคะ กำลังย่าง ย่างหมูนะคะ ตอนนี้ นี่อาชีพเสริมของนางนะคะ เดี๋ยวใครมาสนใจ
อาชีพในฝัน
มาสั่งได้ <laughs> อยากจะขายหมูย่างนะคะ
สั่งได้แต่
อาชีพในฝันนะ
สั่งได้แต่ว่าจะได้กินหรือไม่ได้กินก็ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคะ สั่งแล้ว
ผัวเขา
อุปกรณ์เพียบนะคะ อันนี้ควรมากเลยนะ ควรหรือไม่ควร
แต่เป็นผู้เบา
<laughs> ควรนะคะ
คอยเมียบ่อยู่หนูกระจอบลอยสบตาก็กลัวคน
มันควรหรือไม่ควร มันควร ขณะนี้คุณสัญญาก็กำลังฟ้อนอยู่นะคะ
แกล้งหยิกแกล้งหยอก
เป็นแดนเซอร์หน้าเวที
บอกฮักอายก็เขินช่างน่ารัก
ส่วนจานอ้วนก็เป็นนักร้องประจำตระกูลนะคะร้อง
สะเหลือเกิน ห้ามใจ เอาไว้บ่ออยู
ฉายาคือจับไมค์แล้วไม่วางนะคะ
่ ยามบ้างตอนเมียอายบ่อยู่บ้าน
ร้องทีละสองอัลบั้มนะคะ
ส่งสายตา
คุณสัญญากำลังฟ้อนด้วยท่าที่
มา ซาบซ่านไปถึงหัวใจ
หาดูได้ยาก เพราะว่าเขาจะกลัวแก้วเขาเฟียดนะคะ
อยากให้อายหู ว่าน้องนั้นเป็นจังใด
เขาจะไม่ฟ้อนแรงนะคะ
ใจมันอ่อนพอปานไฟ
เขากลัวแก้วเขาเฟียดนะคะ
ว่าลึกอยู่ในหักอายอีหลี อายลาขนาดอาจลาดสมาร์ทเป็นแม่
ในส่วนนี้เขาก็มา
ขอยืมควงแขน จะคราวได้บอกคุณ
จิบ เครื่องดื่มนะคะเบาๆนะคะ
พี่
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
บ่เป็นหยังดอกแม่นว่าเมียอายสิมี
สนใจสั่งได้นะคะ สั่งได้นะคะ สั่งเลยนะคะสั่ง
หักอายอีหลี
<laughs> ขายออนไลน์
ดอกนี้สิขอเป็น
<laughs> ขายหมูย่างออนไลน์ <laughs> ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะ
ดอก ผัวเขา
เปิดร้านตัดผมออนไลน์นะคะ <laughs> ขายหมูย่างออนไลน์
ขอมาเป็นผู้เบาได้บ่ เมียอายมาพอ
เดี๋ยวจะขอเพลงป้างนครินทร์กับจานโตนอยู่นะคะเพราะจานโตนแกร้อง
น้องกะ สิขอเป็น รอง ซอยกันเฮ็ดตาม
สามอัลบั้มแล้ว
ความฮักบ่ให้เศร้าหมอง อายมีเมียสอง
เธอถ้าเอานี่งุ้มลงนี่คือมันสิมันสิใหม่เห็นบ่หรือว่ามันสิห่อนเกินไป
รับรองคนเขา
อืมมันต้องมันต้องปล่อยควันออกไปน้ำเพราะว่ามันจะได้ไม่มีกลิ่นควันเนาะ กลิ่นอ หมูย่างนะคะ ขายออนไลน์นะคะ สั่งได้นะคะ <laughs>
ไอ้ลอขนาดอาจลาดสมาร์ทเป็น แมน ขอยืมควงแขน
เราใช้ควัน
จะคราวได้บอกคุณ
เราควรนะคะ เราควรเราควร่อูดเลยนะคะอูดนักร้องไปเลยนะคะ
พี บ่เป็นหยังดอกแม่นว่าเมียอายสิมี ฮักอายอีหลีน้องมีสิขอเป็นรอง
บรรยากาศนะคะบรรยากาศปีใหม่
ผู้ เขา
เช่นเช่นเตือน เบื่อกันแล้วเท่า
ขอมาเป็นผู้บ่าวได้บ่
มื้อเช้ามื้อแม่น
เมียอายมาพอ น้องกะสิขอเป็นรอง ซอยกันเฮ็ดสร้างความฮักบ่ให้เศร้ามอง อายมีเมีย
ว่า
คุณจังเขามาแต่เช้า
สอง รับรองคุณเขา
คันคันจันทร์เท่ากูสิพาไปเกี่ยวหนาไป
อายมีเมียสอง
เจ้าว่องไปดอกเกี้ยวหญ้ามื้อให้มันอดจังมืองัวนั่น
อิจฉา
นี่แหละน้องกูเนี่ยมันจะบ่ได้กิน
มันเสียพี่นอนไหน
บ่
เชลซี
เชื่อแม่สิ
แมนซิตี้
เอ้ยเบิ่ง
ขา
เอาไปเอาบัสซอนแก้วครับท่านคุณสัญญานะ
ขาขาว่าอีเต็ง
<laughs> ขาเลยเจ้าไปขาเลย
เอ้าเอิ้น เนี่ย
เจ้าขาปาดกินเลยมื้ออืมเจ้าจิขาตัวนี้เจ้าไปจัดการเลยมื้อ
จัดการว่าอีเต็งเขา อืมเมียนมาเลย
เออเมียนเลย
ดามหมื่นกว่าบาท ตัวหนึ่ง
<laughs> แก้วตาขาหลอกนะจานต้น
บาทโต ขายปากแล้วข่อยเอาสามหมื่นห้าผลตัวนึงอ่ะ
อือพงไม่ได้ขายอะไรผีมึง
เออข่อยเอาสามหมื่นห้าผลเด้ ข่อยจาดพ่อค้านี้ไปแล้วเด้ข่อยบ่เงินเด้อ
ว่าจะไปซื้อว่าจะซื้อดังมึงกูบืนแบบเฮียแตกดังตายสองหมื่นเลย
ว้ายสามหมื่นห้าผลเด้อ้ค่ะ
เฮ ย
เขาขายเขา
สองตัวเจ็ดหมื่นนะคะ
ไปเลยไปเลย
เขาบ่ขายเขาขายบ่เบิ่งตลาดได้เขา
เออมาเบิ่ง
เออ
ตัดสิน
ตลาด
เออ
ใจ
เออกูอยาก
เออ
เอาเลย
ได้อ่ะมึงสู้อยากได้สู้
ไปเลย
เออ
ซื้อกูตี้นะ
อืมไปเลยไปเลยไป
เออเขาบ่
นักเลง
ไปเลยเอาลูกข่มมึงนึง
ไม่ซีเรียสนะฉันเลี้ยงได้
เขาขายเขาบ่เบิ่งตลาดได้เขาขายรถได้เขาพอใจ
ไม่ไม่ไม่ดูตลาดก็กูสิเอาอ่ะแม่นบ่ข่อยขายสี่ได้ข่อยขายสินค้า
เขาพอใจแบบราคาได้เจ้าว่าอืม
กูสิขายไหมเนาะ
ลองเบิ่งซะแล้วพูดเตียง
เออ
อาต้มเบียร์นะ
ไอพี่
เขามาให้
ขาดตัวสามหมื่นห้าไปเลยจะได้ตัวเรียกเอา
ไปร้องเพลงแม่เจ้าเจ้าคือเอิ้นเจ้าคือเอิ้นยายกุมมาร้องเพลงนำมื้อนี่
ปาดเลยมืออื่นเจ้า
อีกุมมาว่าวะ
เอ้าคือเอิ้นยายกุมเจกุมมานำ
เจกุมก็ว่าจะเพื่อนเจกุมมานำ
เออคือเอิ้นเจกุมเนี่ยมื้อนี่เจ้าแม่
โอ้ยเขาบ่เอิ้นอ้ายเอิ้นพี่เขาดอกมื้อนี้ก็ได้
เออ
ฮะเอิ้นเอิ้นอีเหนียวมาในเสียง
โอ้ยเขาบ่มาดอกปานนี้ปานนี้เขาน้องกูโตๆแล้ว
เอ
โอ้ยแต่นี่
้ยบ่บาตะเวนเว้ย
อีเสียงไงอีเสียงกับบักกันอีเสียงกับมันอีเต็งกับว่าสิมาซ้ำบังท้องแล้ว
คอยก็รับไปรอบนึงเลย
มา
บังคับกันมาที่บุ
มามามาอยู่
กูว่าสิต่อไฟไปหาสูเอิ้นเพราะเลยมีไฟเห็นหนทางมา
เฝ้าพากันฟังเสียงบ่มันกุนร้องบ่นี่นะได้เสียงยีวันมันก็เลยว่าสิไปไปก็เลยว่า
เรายังเอิ้นสูอยู่เน่
บ่ได้ยินเลย
รับไปเลยรับไปแล้ว
เสียงคอย
ต้มน้ำอาบแล้วก็สิซาดนะ
เสียงมันค่อยๆก็เลยว่าที่แรกคือดังอยู่
ต้มน้ำอาบด้วยค่ะ
ต้มน้ำอาบพร้อม
เอาอันนกนกกระจอกเทศอยู่นี่ตัน
ยายดุน
แม่นไหน
เอาหยังนกกระจอกเทศมาไว้
เนาะเปิดเพลงให้นกฟัง
เอ๊ะนกมันบ่ตื่นติฮะ
โอ้จัดไหมเอา
โอ้ขอจันหัวจะเห็นตัน อ้าลูกจะ
แหล่แล้วเนี่ย
อ๋อ นกเขาอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยฟังเพลงอยู่
สงกรานต์สงกรานต์เราเต็มที่เขา สงกรานต์ มีผัดไทยกับมา เขาจะว่าเหมือนสงกรานต์ เออเออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าโตหกโตเป็นต้น
ไปสาวแหล
ไปไปเช้าแหล่ไปล่อง จะไปชิมอันนี้กับหมอหลาก่อนนะคะ
เห็นแต่เห็นแต่ละตะลุง
เออหมอหลาซิมมึงดู
ฮ้อนฮ้อนอยู่นะ
ฮ้อนอยู่เลย
นี่
เจ้เว้ย
แล้วซ้อมแล้วซ้อมบอกว่าแล้วก็ซ้อมเนี่ยเช้าแหล่ไปเช้า
อ่าเต้นเก้แล้ว
อาจารย์
เต้นเต้นเก้
เต้นดา
อ่าที่เป็นสั้น
คือนั่งมาแสน
เสียง
เต้นนั่น
เขาเต้นหาเต้นนั่น ย้อนทาเลยเต้นนะย้อนทาแล้ว
บอกอาจารย์เฮ็ดเสียงขี้มันคือกันกับตระกูลทุกไฟร้องนะ
อืม เอาเสียบจนแม่ตน ว่านพวกเธอกินในย่างสิบ่ เด็กหน่อยมื้อนี้ ถ้ามันกินในย่าง กินเหล้าพุ่นเด้ เออ ได้แนวคักยังวะ ร้อนข้างเงาเด้อหนึ่ง
มาเสียฟอร์มเฮายัง
ไปไปไปเต้นนานาแม่ดิ
เมียพี่แต่เมียหลอกให้เก็บตายวะ
ขอขอลองน้ำเมียเลยเพลงหนึ่ง
ไอ้เรื่องนึงนะ
ปล่อยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งใด
แกบ่ได้ลองแกไปซ้อมอยู่เถียงหน้าเรื่อยล่ะ
นี่
เมียเมียแกออกงานเมียแกบ่ค่อยให้แกลองนะแกเลยไปซ้อมเอาผู้เดียว
เอาแก็บเดียวเลยนะ
เออ แกซ้อมเรื่อยล่ะ
โอ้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 
คุณบันดาลได้พบพันสาวเจ้า อายุเจ้าที่ปลายไฟยังแดง งามสำเนา สาวเจ้าปากแดงแดง อยากน้องแต่ง
ที่ไม่มาชนแก้วกับลุงก้านเลยนะ
สาวจะมีสี่สิบปีน้องยังโสด หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโซบากว่าสาวใด คุณปลายคือใจพักพักสาวเฒ่า ทางหรือไม่ ตัวอายจะไม่เอา คงถูกแฟนแม่ได้เคียงคู่เจ้า เพราะวาสนา
ำพายเหงา โอ้ยหักสาวเท่า บ่ได้เจ้าโต ตาย
บรรยากาศปีใหม่นะคะ
เหมือนบุญบันดาลได้พบ